ดิฉันชื่อนางสาวปัทมวรรณ ปาละศิริกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ ได้รางวัลชนะเลิศระดับอุดมศึกษาและประชาชนทั่วไปค่ะ คือเขาจะแบ่งเป็น 3 ระดับใช่ไหมคะ มีระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา แล้วก็ระดับที่ 3 นะคะ ก็คือรางวัลที่หนูได้นะคะ ก็คืออุดมศึกษาและประชาชนทั่วไปค่ะ
ปัทมวรรณเนี่ยเขาเป็นคนละเอียดนะคะแล้วก็ลายมือดีนะคะลายมือสวยแล้วก็เรียบร้อยรอบคอบผลการเรียนดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่เหมือนคนอื่นที่จะพูดเก่งก็เห็นเลยใช่ไหมคะอันนี้ก็จะสื่อให้เห็นถึงลักษณะของการเขียนแล้วก็ความรอบคอบอยู่แล้ว
หัวข้อก็คือหนึ่งในค่านิยมเพื่อสังคมยั่งยืนนะคะหัวข้อนี้นะคะผู้จัดนะคะก็คือกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะเป็นผู้จัดขึ้นมาค่ะ ในการประกวดนะคะก็คือจะมีหัวข้อทั้งหมด 12 ข้อนะคะก็คือค่านิยม 12 ประการค่ะโดยที่ เลือกหนูนะคะเลือกข้อค่านิยมข้อที่ 9 ค่ะก็คือมีสติรู้คิดรู้ธรรมค่ะ
ก็ค่อนข้างชมนะคะเพราะว่า3ย่อหน้าที่เขียนไปค่อนข้างเชื่อมโยงกันแล้วก็สรุปได้ดีนะคะแล้วก็อยู่ในขอบเขตของโจทย์นะคะว่าให้เลือก1ข้อใช่ไหมคะเขาก็เลือกข้อ9ไปนะคะก็คือมีสติปัญญา มีสติรู้ตัวใช่ไหมคะรู้คิดตามหลักปฏิบัตินะคะพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่อยู่ในใจครูเลยนะคะแล้วก็แนะนำเด็กคนอื่นไปนั่นแหละว่าให้เลือกหัวข้อนี้นะคะเพราะว่าจะเป็นหัวข้อที่ครอบคลุมแล้วก็เขียนได้ดีเพราะว่าจะทำยังไงให้สังคมไทยยั่งยืนนะคะ
แนวคิดนี้นะคะก็คือพอหนูทราบหัวข้อค่ะก็คือเขาจะให้เลือก แค่1ข้อใช่ไหมคะแล้วเราเลือกหัวข้อที่ 9 เพราะว่า เรานึกถึงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะก็คือท่านเนี่ยได้ทรงพระราชทานไว้เป็นสคสนะคะในปีพ.ศ. 2555 ค่ะโดยในเนื้อความนะคะก็พระองค์ได้ทรงกล่าวถึงการที่เรามีสติ นะคะแล้วก็มีปัญญารู้คิดรู้ธรรมเนี่ยนะคะส่งผลทำให้ ในการประกอบกิจกรรมค่ะไม่ว่าเราจะมีภาระหน้าที่ใดๆนะคะถ้าเรามีสติแล้วก็มีปัญญารู้คิดนะคะก็จะทำให้สิ่งที่เราทำเนี่ยค่ะประสบความสำเร็จค่ะ เป็นที่น่าแบบภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ทั้งพ่อแม่ก็ภูมิใจครูอาจารย์เพื่อนค่ะ ก็ ภูมิใจไปกับเราด้วย